อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Kan Tavit ด้านขวาบนด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Map Minecraft ep ที่หนึ่งนะครับ หรือจะเป็นการรีวิว map ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมมี map อยู่หลาย map มากๆ แต่ว่านี้จะมารีวิว map the corum stadium นะครับ มันเป็นเหมือนสนามฟุตบอลนะครับ ซึ่งผมได้ลองเล่นไปแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวฉากนี้ขอ skip แล้วกันนะครับ ก่อนจะ ให้ครับ เนาะมา มากันต่อครับ ในเมื่อกี้ skip ไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เนาะ ก็คือ นะครับ มา นะ นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านจริงกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วเดี๋ยวขออนุญาต เอ่อทุบนะครับผม ขออนุญาต ขออนุญาตใครก็ไม่รู้ เอออยากทุบนะครับ ขออนุญาตทุบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับสักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง นี่ครับมาต้องต้อง นี่ครับ ผมจะให้ดูเต็มเต็มบรรยากาศของ the corum stadium นะครับดูครับ ดูครับ ไม่เชื่อคุณดูครับ ดู มันใหญ่แค่ไหนครับ ใช้เป็นล้านล้านบล็อกครับ แล้วกว่าจะสร้างเสร็จนี่ใช้เวลา กี่กี่วันครับ กี่เดือนเถอะโหกว้างมากนะนี่มีสัญญากระตุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมลงไปดูในสนามนะครับ นี่ครับซึ่งสนามเนี่ยผมมองเลยว่าสวยนะครับ แล้วการที่จะทำให้มันเป็นคล้ายๆวงกลมเนี่ย ยากนะครับ มันต้องใช้ทักษะนิดนึง และอันนั้นอะไรที่เป็นหลุมเป็นบ่อ อันนี้คืออะไร ใครรู้บ้าง อันนี้คืออะไรครับ นี่คืออะไร ฝั่งนู้นล่ะมีไหม ฝั่งนู้นเป็นเหมือนกันไหมอะครับ ฝั่งนู้นไม่เป็นครับ มาดูดูดูเลยครับ นี่ครับมันเป็นสนามจริงๆเลยครับ มาดูว่ามีลูกบอลได้หรือเปล่า ถือว่าสร้างออกมาได้สวยมากๆครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ สวยมากๆเลย แล้วไปดูเก้าอี้ครับตรงเก้าอี้นี่สมจริงนะครับเนี่ย อ่า สมจริงนะครับ ถือว่า สนามนี้ สมจริงได้อยู่เนาะได้อยู่ นะครับ มันจะมีการแหลกบ้างนะครับ ก็ ผมก็โทรศัพท์ผมเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงมุมตรงบ้างครับ มุมตรงเป็นไงบ้าง โอ้เดี๋ยวขออภัยครับ ขออภัยในความแหลก มุมตรงครับยังไง อ๋อ มุมตรงเขาแค่ปักแบบนี้เฉยๆถือว่าสมจริงแล้วครับ สมจริงแล้วแหละ เนาะอันนี้ก็เป็นเป็นที่นั่งดูได้นะครับ โอ้ถือว่า map the corum stadium map นี้ผ่านครับ เนาะ สวยครับ แต่ว่าต้องชมคนสร้างเลยครับ เพราะว่า สร้างยากเนี่ยผมก็เคยจะลองสร้างประติมากรรมใหญ่ๆแบบนี้แล้วแหละ ยากครับ มันนานนะครับมัน มันเหนื่อยด้วยครับ นี่ครับนี่ดูดู เขามีนี่นะสมจริงด้วยนะ H O กับ O R H O V S O R ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงครับ รู้สึกว่า เออผมรู้สึกว่าเครื่องผมแหลกแล้ว โอ้แหลกแล้วครับแหลกแล้วแหลกมากครับ ขอไปในความแหลกตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดแหลกเกินไปก็ต้องขออภัยจริงๆครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันดีกว่า นะครับป้องกันความแหลกด้วยนะครับป้องกันโทรศัพท์ผมพังด้วยนะครับ กลัวมันจะเด้งออกก่อนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลงไปเลยครับ ลงไปกัน ลงลงไปสิ อ้าว อ่ะ ค้างครับ